เดี๋ยวกราบพระบูชา สวดมนต์ย่อๆนิดหนึ่ง <coughs> นะครับ กราบ ว่าพร้อมกันเลย อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามิ
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามิ
สังฆังอภิปูชยามิ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง
ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยเครื่องสักการะ
ที่น้อมนำมา
ที่น้อมนำมา
บูชาแล้วนี้
บูชาแล้วนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิ
วันทามิ
ภันเตภควา
ภันเตภควา
อิมัง
อิมัง
วัชระอาสนัง
วัชระอาสนัง
โพธิรุกขัง
โพธิลุขัง
มหาเจติยัง
มหาเจติยัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
อะยังวันทนา
อายังวันทนา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอน้อมบูชาสักการะ
ขอน้อมบูชาสักการะ
พระแท่นวัชระอาสน์
พระแท่นวัชระอาสน์
พระมหาธาตุเจดี
พระมหาธาตุเจดีย์
ย์ ต้นพระศรีมหาโพ
ต้นพระศรีมหาโพ
ธิ์ ด้วยเครื่องสักการะ
ธิ์ ด้วยเครื่องสักการะ
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง
ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง
ด้วยเสียงเก้า
ด้วยเสียงเก้า
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการบูชาสักการะ
แห่งการบูชาสักการะ
ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนี
ด้ว้ยความเคารพอย่างยิ่งนี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
และเพื่อเป็นเหตุ
และเพื่อเป็นเหตุ
แห่งความพ้นทุกข์
แห่งความพ้นทุกข์
กล่าวคือพระนิพพาน
กล่าวคือพระนิพพาน
แก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเท
แก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด
ิ ญ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโน
สุขโตโล
กวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโก
โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสัง
โกอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสัง
โกสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริปุริสยุ
นิ
นิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเก
ตัง
โลกัสส ติภาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุธัน
ตังคีเม
พลังวุติตโกรัตเสนะมารันธานาทิธรรมวิธินาจิตวาน
มุนินโทตัน
เนชสาภวตุเปชยมังคลานิมาราติเลกมภิโยจิตสา
ภ
ลาติโกลัมปนาลวกมากมทาตยา
ขังขันติ
สุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังคลา
นินาลากิเลงขจวลังอติมาตาภุตาทาวากิจากรรมสเนวสุธารุณัน
ตังเมตตัง
พุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโลเกต
ภา
กมติหัตตสุธารุณันตาทาวันติโยชนะปะทัง
ปุริมาลวัน
ตังเอเทปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิกัตตวานกัตตมุตรังอิวะคาพินิยาเจนจายตัวตวัจนันชนกายมา
เจสันเตนะโส
มเวทินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สัจ
จังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนัง
อธิอันทภูตัง
ปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชย
มังคลานิตวันโตปนันตพุทธคังวิพุทธังมเหติงปุเต
นะเทระพุทธเคน
นัทมาปยันโตเอทัวปเทสเวตินาจิตวามุนินโทตันเต
ชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิโอคา เทเตพุทธเกนะสุทธาทะอาทังภามังวิสุทธิจุติเม
ทิภกาพิธานังญา
นาคเตระวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธชยมัง
คลอาถคาทา
โยวาจโนตินติเนสรเตมตันติหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัต
ตวานิโม
ขันสุขังอธิขมายนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตาย
สาภปานินาง
วะเลตวะปาละเมสาภาปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวะ
เจนะโหตุเต
ชยมังคลังชยันตัวโพธิยามุเลสักกยานังนันทิวัตโน
เอวังตวัง
วิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปตวิปุ
คะเล
อภิเสเก
สัพพพุทธานังอาคาปโต
อโมตติสุนากาตันสุมังคลังสุปปะตันสุหวติตันสุขโนสุมหวตวน
จะสุเยทัง
ธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา
กินัง
มโนกรรมังปเนธิเตปทากินาปทา
กินา
นิกัตตวะลพันตเท ปทากิเนเตอัตรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธสา
สเนอโลคา
สุขิตาโหทัสหสาเพหิยาทิพิเตอัตรัตถาสุขิตาวิรุณหา
พุทธศาสเนอโลคา
สุขิตาโหทัสหสาเพหิยาทิพิเตอัตรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศา
สเนอโลคา
สุขิตาโหทัสหสาเพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลังลากันตุสัพ
พเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสวัสถิภวัน
ตุเต
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena
sadā
sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.